เพราะว่าเสียงมันสามารถที่จะสะท้อนจากผนังเพดานพื้นได้หมดเลยนะครับผมตัว acoustic panel เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ดูดซับเสียงทำให้เสียงก้องเนี่ยน้อยลง ผลการทดสอบการซับเสียงดีกว่า acoustic panel ที่ขายทั่วไปอีกนะครับผมครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม วันนี้ก็ผมมาพร้อมกับ acoustic panel สำหรับเพื่อนๆที่ทำอัดวิดีโอในห้องนะครับผมหรือว่าเล่นดนตรีในห้องดูหนังฟังเพลงในห้องนะครับผมเพราะว่าเสียงเนี่ยมีการชนผนังแล้วก็สะท้อนกลับไปกลับมานะครับผมทำให้เราได้ยินเสียงก้องนะครับแล้วบางทีคุณภาพเสียงก็ไม่ดี เพราะว่าเสียงมันสามารถที่จะสะท้อนจากผนังเพดานพื้นได้หมดเลยนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าห้องเราเป็นห้องที่ปิดทึบเสียงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับตัว acoustic panel เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ดูดซับเสียงนั่นเองนะครับผมทำให้เสียงก้องเนี่ยน้อยลง แล้วเวลาที่เราพูดนะครับผม acoustic panel เนี่ยก็จะดูดซับเสียงไปส่วนหนึ่งนะครับแล้วตอนที่มันสะท้อนผนังกลับมาเนี่ยก็จะถูกดูดซับไปอีกชั้นหนึ่งนะครับผมทำให้ห้องเราเสียงก้องน้อยลงนะครับผมอันนี้ผมไปดูวิธีทำแล้วก็ผลการทดสอบจากช่อง DIY Perk มานะครับตัว acoustic panel ทำเองเนี่ยครับผลการทดสอบการซับเสียงเนี่ยดีกว่า acoustic panel ที่ขายทั่วไปอีกนะครับผมซึ่งผมก็จะใส่ลิงก์จากคลิปต้นทางนะครับจากช่อง DIY Perk เนี่ยเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปด้วยนะครับแต่ว่าในช่อง DIY Perk เขาไม่ได้แสดงวิธีการทำแบบละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมก็จะมาแสดงวิธีทำด้วยวัสดุที่สามารถที่จะหาได้ทั่วไปแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับโอเคพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยคราวนี้เรามาเริ่มจากไม้พาเลทนะครับกว้าง สี่ นิ้ว แล้วก็ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับผมความหนาจะอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตรอันนี้ขาย หนึ่ง มัดมี สิบ แผ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับก็เท่ากับแผ่นละ สิบสอง บาท มันก็จะมีพวกรอยตะปูอะไรนิดนึงอยู่ตรงนี้ ถึงแม้ตามสเปคจะบอกว่าหน้ากว้าง สี่ นิ้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นไม้พาเลทมือสองนะครับมันไม่เท่ากันหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาตัดให้มันเหลือหน้ากว้าง สาม นิ้วนะครับจากนั้นก็ตัดอีกท่อนหนึ่งที่ หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับตอนนี้เราก็ตัดอีก สอง ท่อนนะครับท่อนละ ห้าสิบหก เซนติเมตรจริงๆใช้เลื่อยมือก็ได้นะครับผมใช้เครื่องทุ่นแรงนิดนึงคราวนี้เราก็ได้ไม้ที่กว้าง หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับความยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนกับความยาว ห้าสิบหก เซนติเมตรนะครับผมอย่างละ สอง ท่อนอันนี้เราก็เอามาขัดให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้เราก็เข้ามุมแบบธรรมดามากๆเลยนะครับเราแคมเอาไว้สองข้างแล้วก็ให้มุมมาชนกันแค่นั้นเองแล้วเราก็จะใช้เครื่องยิงตะปูนะครับตะปูเราก็ใช้แบบ ยี่สิบห้า มิลเครื่องยิงตะปูอันนี้ดีหน่อยมันจะมีระบบ safety นะครับก็คือมันต้องสัมผัสกับไม้ก่อนมันถึงจะยิงออกนะครับผมเนื่องจากตัวนี้ใช้ไฟฟ้ามันก็เลยไม่ต้องยุ่งกับพวกปั๊มลมนะครับโอเคเราก็ยิงให้อยู่ก่อนนะครับจากนั้นเราก็เจาะรูตรงกลางเอาไว้รูหนึ่งนะครับอันนี้ผมเจาะรูเดียวเพราะว่ากลัวว่าถ้าใส่สองรูเดี๋ยวไม้มันแตกครับเนี่ยครับแล้วก็แค่กดแล้วก็ยิง เราใช้ผ้าขนหนูในบ้านนะครับผมก็จะเป็นไซส์ผู้ใหญ่ทั่วไปนะครับ กว้าง หกสิบแปด เซน ยาว หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เซนติเมตร แล้วก็เอากรอบของเรามาวางแล้วเราก็ขีดนะครับผม เพื่อที่เราจะได้ตัดให้เข้าไปอยู่ในกรอบได้ แล้วเราก็ตัดส่วนเกินออกนะครับ แล้วเราก็ตัดไว้อย่างนี้สี่แผ่นนะครับ ตรงนี้เราก็เอาสี่ผืนที่เราตัดเอาไว้นะครับผมมาซ้อนกัน แล้วก็เย็บติดกับผืนที่ไม่ได้ตัดอีกผืนหนึ่งนะครับผมอยู่ข้างล่าง ให้ตัวผืนที่ตัดเนี่ยอยู่ตรงกลาง เราก็จะเย็บทั้งสี่ด้านเลย ในนี้เราเย็บไว้ห้าชั้น ต่อไปเราก็จะใช้ตะปูแบบสองขาอย่างนี้นะครับสำหรับตัวนี้มันสามารถใช้ตะปูแบบสองขาอย่างนี้ได้ด้วยนะครับผม คราวนี้เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้ เนี่ยครับหลังจากเย็บเข้ากรอบแล้วก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นก็เอาที่เราเย็บไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะคว่ำหน้าอย่างนี้ โดยให้ส่วนที่เราเย็บนะครับอยู่ข้างใน แล้วก็ดึงให้มันตึงๆนะครับผม แล้วเราก็เย็บลงไปให้มันตึงเอาไว้สี่ด้านเลยนะครับ แล้วก็ตัดให้มันเสมอขอบก็พอไม่ให้มันแลบออกมาก็พอนะครับ แล้วก็ตัดเล็มขอบให้หมดแบบนี้ โอเคนี่เสร็จแล้ว คราวนี้เดี๋ยวผมมาทดสอบส่วนตัวดูก่อนว่ามันจะ work กับของผมหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูแบบทดสอบแบบเจาะลึกก็เดี๋ยวไปดูที่คลิปของ DIY Perk นะครับ ผมก็จะลงลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปด้วยนะครับผม ผมก็มาทดสอบอยู่ในห้องนะครับ ตรงนี้จะได้ยินเสียงก้อง เพราะว่าเสียงมันสามารถที่จะสะท้อนจากผนังเพดานพื้นได้หมดเลยนะครับผม ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าคราวนี้เราก็ติดตั้ง acoustic panel ของเราเข้าไป ถ้าเกิดว่าเป็นที่ผมได้ยินเนี่ย เสียงมันจะก้องน้อยลงแล้วครับผม ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าเราพูดถึงน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเบาอยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะวางนอนอย่างนี้ก็ได้ หรือว่า จะแขวนแบบตั้งก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเจาะปูนเลยนะครับ เราก็แค่เอาตะขอติดกาวอย่างนี้มาติดเอาไว้นะครับ ผมก็แขวนได้แล้วนะครับ นอกจากคุณสมบัติดูดซับเสียงแล้วนะครับ โดยการที่มันเป็นผ้าแล้วเป็นกรอบนะครับ เราก็สามารถที่จะแขวนแล้วก็ตกแต่งห้องไปได้เลยนะครับ ผมสามารถที่จะวางได้ทั้งวางตั้งหรือว่าวางนอนได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีรูปภาพที่ปริ้นบนผ้าเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะเอามาติดเอาไว้ข้างหน้าได้เลยนะครับ ก็เป็นการตกแต่งห้องภายในตัว ถ้าเกิดว่าผนังห้องของเพื่อนๆกว้างนะครับเราก็สามารถที่จะติดห่างกันได้ อันนึงติดไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงติดไว้ตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะได้ลดเสียงสะท้อนนะครับผมจากผนังห้องที่กว้างเนี่ยแล้วก็ลดเสียงสะท้อนเป็นส่วนๆสำหรับห้องเราที่มีผนังสี่ด้านใช่ไหมครับแล้วก็ทำติดเอาไว้สักสามด้านก็คือด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหน้านะครับส่วนตัวผมก็ว่ามันก็ใช้ได้นะครับผมสำหรับผมเองนะครับอยากให้เพื่อนๆไปลองดูแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ